ครับ วันนี้เรามารู้จักกับโปรแกรม Microsoft Security Essentials นะครับ มารู้จักกับขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ท่านโหลดโปรแกรมมานะครับ แล้วทำการดับเบิลคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าต่างการติดตั้งนะครับ ให้ท่านเลือกถัดไป หน้านี้จะเป็นหน้าข้อตกลงลิขสิทธิ์การใช้งานของซอฟต์แวร์นะครับ ให้ท่านเลือกยอมรับนะครับ และหน้านี้จะเป็นการเข้าร่วมปรับปรุงการใช้งานเพื่อลูกค้านะครับ ท่านสามารถจะเข้าร่วมในตอนนี้หรือไม่ต้องการเข้าร่วมก็ได้นะครับ ส่วนผมคลิกที่ไม่ต้องการนะครับ หน้านี้จะเป็นการปรับการรักษาความปลอดภัยให้เหมาะสมนะครับ คือการเปิดไฟร์วอลนั่นเองนะครับ แนะนำให้เปิดไว้นะครับผม และเลือกถัดไป รอประมาณ 3-5 นาทีนะครับ และเข้าสู่หน้าการติดตั้งอีกครั้งนะครับ ให้ท่านเลือกที่ติดตั้ง
เกินแห้งวะ
ครับผม เป็นการติดตั้ง การดำเนินการติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านคลิกที่เสร็จสิ้น
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่างของ Microsoft Security Essentials นะครับ โปรแกรมนี้เมื่อท่านติดตั้งเสร็จแล้ว จะเป็นการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ จะเป็นการอัปเดตฐานข้อมูลไว้แล้วนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม ควรจะใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วที่สูงหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วและสะดวกนะครับ และเมื่อท่านติดตั้งเสร็จแล้วทำการอัปเดต โปรแกรมก็จะได้รับการป้องกันโดยขึ้นแถบสีเขียวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จการอัปเดตนะครับ ครับผม ก็สามารถปิดโปรแกรมลงได้เลยครับ